ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ได้นายแบบนะฮะนายแบบที่มาตัดผมร้าน อ่าสามโคกบาร์เบอร์นะครับอยู่ที่ตลาดนัดสามโคกนะครับวันนี้ก็นายแบบรูปหล่อนะครับวันนี้สวัสดีครับ อ่าชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อแท็
ฮะ
แท็
ชื่อน้องแคทนะครับวันนี้จะมาตัดทรงอะไรฮะ ทรงอะไรช่าง วินเทจใช่ไหม อ่าวินเทจเปิดข้างนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมีการ อ่าแบ่งผมนะฮะก็ใช้หวีนะฮะ ก็สำหรับอ่าท่านผู้ชมที่ช่างตัดผมมือใหม่นะครับก็อ่า ลองมาติดตามดูนะครับว่ามาดูว่าวิธีการตัดของช่างวันนี้อ่าได้รับจากช่างตีนะฮะ ช่างตีบาร์เบอร์นะครับวันนี้ฮะนี่ครับการเซ็ตผมนะครับหรือว่าการแบ่งผมนะครับเราก็จะแบ่งให้ให้เท่ากันนะครับรอบศีรษะนะฮะ อ่าแล้วก็ ก่อนแบ่งนะก็ต้องมีการฉีดน้ำนะครับเพื่อ อ่าเซ็ตผมไม่ให้มันฟูนะฮะ นี่ก็ลงแป้งนะฮะ อ่าเบอร์สองนะครับเบอร์สองเราจะตั้งทรงขึ้นก่อนนะฮะ อ่าดูครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะฮะที่ว่าเราได้มา อ่าถ่ายทำพิธีการตัดผมนะครับ อันนี้ตัดวินเทจนะครับวินเทจเปิดข้างนะครับ อ่าลองทรง กลางนะครับก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะฮะ นี่เราจะใช้เบอร์สองนำขึ้นไปก่อน ก็ส่วนด้านหลังนะครับไอ้ตรงบริเวณท้ายทอยนะฮะแล้วก็ไม่สูงมากนะครับ ตอนขึ้นทรงนะครับเรายัง ใช้เบอร์สองครับเป็นหลักนะฮะเบอร์สองนี่คือเบอร์ที่สำคัญที่สุดนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะตัดผมอยากจะเก่งนะฮะ ก็ลองมาติดตาม ดูช่องบอล Channel นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะที่มาถ่ายทำ วิธีการตัดผมนะฮะ นี่ก็ตัดวินเทจนะครับเปิดข้างรองทรงกลางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าที่ว่าจะชอบแนวแบบไหนนะฮะ นี่หลังจากจบ ใช้เบอร์สองเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะใช้หวี หวีรองนะครับ เก็บขอบนะฮะ วันนี้ช่างตีมีความชำนาญมากนะฮะ ช่างตัดมากี่ปีแล้ว อ่าช่างตี หืม
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์นะครับที่ว่าตัดไปยี่สิบปีนะฮะ ต้องเก็บนะครับเก็บเก็บความที่มันหนานะครับหรือว่าที่เราจะมองเห็นชัดก็คือ ส่วนไหนที่มันบางหรือมันหนานี่คือเราต้องใช้หวี อ่าลองอีกครั้งหนึ่งครับหวีค่อยเก็บนะฮะ ส่วนแบตเตอเลี่ยนนะครับอ่าช่างตีเขาใช้วอนนะฮะ วอนตัวเก่านะฮะ ก็ไม่เก่ามากนะ กึ่งใหม่กึ่งเก่า อ่าช่วงนั้นราคายังอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ อ่าตอนนี้ราคาก็คงลดลงนะฮะ นี่น้องแคทนะฮะ อยู่บ้านบ้านอยู่แถวไหนอะ
ไม่อยู่เอ่อ แถว ตลาดโรงเกลือครับ
อ๋อตลาดโรงเกลือนะครับโอ้โหวันนี้มากับ อ่าแฟนสาวนะครับ ส่วน ไอ้เขาเรียกว่าตีนผมนะครับหรือว่า ตรงขอบข้างข้างใบหูนะครับอ่า น้องแคทเขาบอกว่าไม่เอาขาวมากนะครับ ไม่เอาขาวมากเท่าไหร่นะฮะ นะวันนี้ช่างตีรู้สึกว่าเป็นอะไรนะฮะ หวีเหวอเก็บจับไม่อยู่นะฮะ ส่วนร้านสามโคกบาร์เบอร์นี่ก็ อยู่ที่ ตลาดนัดนะครับอยู่ตกแถวตลาดนัดนะครับถ้า ท่านใดที่จะสนใจนะครับอยากจะมา ตัดผมหรือว่าอยากจะมา ดูวิธีการตัดมาศึกษาก็เชิญนะครับ ทางเจ้าของร้านบอกยินดีต้อนรับนะ
เดี๋ยวเจ้าของร้านอย่ายุ่งเลยอะ
อันนี้ลองหวีด้วยเบอร์เบอร์หนึ่ง
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าบริเวณขอบใบหูหรือว่าตีนผมนะครับบริเวณท้ายทอยนะครับแต่ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเก็บความละเอียดนะฮะ นะ เขาเรียกว่าตรงอะไรนะ ติ่งหัว มีเครื่องประดับนะฮะนี่ไม่ใช่ทองครับนี่เป็นเพชรนะฮะ ก็สำหรับแฟนสาว ของน้องแคทก็นั่งยิ้มอย่างเดียวนะฮะ นี่ครับ คนที่ออกคำสั่งทรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซอยใช่ไหม ใช่ไหมช่างตี ช่างตีนี่พูดน้อยนะฮะแต่ฝีมือนี่ล้นเหลือนะฮะ ไม่ธรรมดานะ ตัดผมมายี่สิบปีก็ก็ถือว่าเป็น อ่าเขาเรียกอาจารย์ได้นะฮะ นี่ครับตรงไหนที่จุดไหนที่มันมีความหนานะครับ หรือว่ามี อ่าเส้นผมที่โผล่ออกมานะครับไม่เท่ากันนะครับเราจะใช้ อ่าหวีรองเล็กนะครับเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำคัญนะตรงด้านบนนะครับ ตรงขอบนะฮะ เขาเรียกขอบคิ้วนะฮะนี่นี่ครับ ต้องให้เนียบนะครับตรงขอบนะฮะ สำหรับมือใหม่นะฮะก็ ใช้หวีรองได้นะครับหวีรองเบอร์ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ยันถึงเบอร์สี่นะฮะ ถ้าเบอร์หกมันก็ยาวเกินไปนะฮะ ขอบด้านบนนะส่วนมากเบอร์สี่นะครับ ส่วนท้ายทอยนะต้องเก็บให้หมดนะครับเนื่องจากมีขนอ่อนที่แบบ เส้นเล็กๆนะครับเป็นเงาๆนะต้องเก็บให้หมดนะฮะ นี่ตรงบริเวณท้ายทอยเนี่ยที่ว่ามีขนอ่อนอยู่นะ ต้องไล่เก็บ ให้ละเอียดนะครับตรงจุดนี้นะก็สำคัญนะฮะ หลังจากเก็บรายละเอียดบริเวณด้านข้างด้านหลังนะก็จะใช้ น้ำนะครับฉีดพรมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ จัดทรงได้ง่ายนะครับ ใช้หวีจัดทรงนะครับเพื่อที่ตอนนี้เราจะเก็บรายละเอียดบริเวณ ด้านบน ความสั้นความยาว อันนี้คือปลายผมนะฮะ ตัดแต่ปลายออกนะครับแล้วแต่ว่า ผู้ตัดว่าจะสั่งลูกค้าสั่งว่าสั้นยาวขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องแคทนะครับ ที่เป็นนายแบบให้นะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ถ่ายทำ วิธีการตัดผมนะฮะ ของ ร้าน ตลาดสามโคกบาร์เบอร์นะครับอยู่ที่ตลาดนัดสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะฮะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากช่างตีนะครับประสบการณ์ก็อยู่ประมาณยี่สิบปีนะฮะ ตอนนี้ก็มาตัดตรงบริเวณปลายผมนะว่าก็วัดดูว่า ลูกค้าต้องการขนาดไหนนะครับเราต้อง ดูนะครับต้องถามลูกค้าก่อนนะครับว่าการตัดเนี่ยนะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าตัด ไปแบบ ตามใจตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องถามลูกค้านะครับว่าต้องการความยาวขนาดไหนความสั้นขนาดไหนนะฮะ ส่วนน้องแคทนี่คือจะมีผู้สั่งการอยู่ด้านหลังนะฮะ น้องแคทนี่พูดไม่ได้นะครับ คือต้องดูคนด้านหลังว่าให้เอาเป็น สั้นยาวขนาดไหนนะอยู่ด้านหลังนะฮะนู่นนะฮะ นั่งมองอยู่นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็หล่อไม่เบานะฮะ แพ้ช่างนิดหนึ่งนะฮะเพราะช่างผมสั้นนะฮะ ใครสนใจแบบช่างนะฮะช่างตีแบบนี้นะทรงแบบนี้นะฮะได้เลยนะฮะ skinhead นะฮะ สระง่ายไม่ต้องหวี อันนี้ก็ตัดบริเวณเขาเรียกว่าหน้าม้านะครับอ่าตัดบริเวณ อ่าบนคิ้วนิดหนึ่งนะฮะ ใช้กรรไกรนะกรรไกรต้องคมนะฮะ ต้องหวีนะครับทิ้งไม่ได้นะครับต้องคอย อ่าหวีลงมาตลอดนะครับเพราะว่าเส้นผมของเรานี่มันจะมีการอ่าเขาเรียกสปริงตัวนะช่างนะ อ่าสปริงตัวนะฮะไม่ใช่สปริงซองนะเป็นสปริงตัวขึ้นนะ
มันจะตัดต่อไปไม่ได้ แห้งหมดแล้ว เล่นเอาช่างไปไม่ถูก
อ่าเนี่ยครับเขาเรียกว่าวินเทจนะฮะ
เป็นรองทรงกึ่งเฉย
กึ่งวินเทจนะฮะ ก็ถ้ามองไกลๆเนี่ยก็เหมือนทรงกะลานะฮะกำลัง ที่กำลังฮิตกันนะฮะยอดฮิตจริงๆในทรงกะลานะฮะ เป็นทรงสมัย เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนใครบอกทรงนี้โอ้ยทรงกะลานะฮะไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้เป็นยอดฮิตนะฮะ วันนี้ช่างรู้สึกว่าช่างตีตื่นเต้นนิดนึงนะฮะจะตัดนิ้วตัวเองตลอดนะฮะ <laughs>
ไม่ขึ้นเลยผมมันอ่อน
อ่าผมนิ่มผมนิ่ม
มันไม่ขึ้นเหมือนของเขา
ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ ฝากคลิปนี้นะครับที่ตัดผมมีคลิปแรกนะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง One Channel นะครับตอนนี้ยอดติดตามยังไม่ถึงพันเลยนะครับก็ขอท่านผู้ชมนะครับที่ชม วิธีการตัดผม คลิปแรกของผมนะครับในร้าน สามโคกบาร์เบอร์นะครับอยู่ที่ตลาดนัดสามโคกนี่เองนะครับยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมหน่อยนะครับ ทำมาเป็นปีนะครับ คนติดตามยังไม่ถึงพันนะครับก็ขอฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนายแบบนะครับน้องน้องแคทนะครับอ่าแล้วก็ขอบคุณช่างตีนะครับแล้วก็ อ่าผู้ บงการนะครับผู้บงการทรงผมนะอยู่ด้านหลังนะฮะขอบคุณมากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
Прямо на фоне ободранных обоев я записывал кавер прямо на YouTube, прямо на YouTube, прямо на YouTube. Я записывал кавер прямо на YouTube. Я поднимаюсь утром ранее, ведь у меня куча дел. Нужно сделать все быстрее, сделать, чтобы все успел. Мне плевать на ваше мнение, что я делаю не так. Идите лесом, к сожалению, я не такой уж и простак.
Прямо на фоне ободранных обоев я записывал кавер прямо на YouTube, прямо на YouTube, прямо на YouTube. Я записывал кавер прямо на YouTube. Прямо на фоне ободранных обоев.